กับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง YouTube เอ็น บี Review Channel นะครับ วันนี้วันที่เราพบเจอกันก็จะตรงกับวันอังคารที่ สอง มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว แต่เราต้องระวังพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนแล้วเนี่ย มันยังต้องนำพายุมาด้วยนะครับ ก็ใครที่ซักผ้าตากผ้าไว้ข้างนอกนะครับ ก็ ถ้าอากาศไม่เป็นใจให้ก็ไม่ต้องซักนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกลงมาเนี่ย ผ้าเปียก วิ่งเก็บกันละนาวเลยทีเนี้ย แล้วทีเออต้องมาซักผ้าใหม่ไหมใช่ครับ เสียเวลาอีกอ่ะโอเค นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวรถกันดีกว่า เดี๋ยวเขาด่าเอานะครับอ่ะวันนี้ก็จะรีวิวเจ้าตัว All New ISUZU D-Max Hi-Lander Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ ราคาเงินสด แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาท สีดำบาวาเรียนไมก้านะครับ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเลยนะครับ สำหรับใครงบไม่ถึงที่จะไปเล่นรุ่น X Series หรือจะเล่นเป็นสายคลีนนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ อ่ะ เรามาดูการออกแบบกันดีกว่านะครับ ด้านบนก็จะเป็นเสาอากาศทรงมาตรฐานนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวในชุดเดียวกันนะครับ กระจกมองข้างก็สามารถปรับองศามุมมองแล้วก็พับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Isuzu Vision Bi แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟสูงและไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะครับ พร้อม Multi Functional Daylight นะครับ เป็น ทั้งไฟส่องสว่างเวลากลางวัน แล้วก็ไฟหรี่ในเวลาค่ำคืนได้นะครับ สำหรับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นี้นะครับ เป็นไฟสูงไฟต่ำแล้วยังสามารถปรับได้สี่ระดับได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ รุ่นยอดฮิตเลยนะครับ กระจังหน้า แบบเขี้ยวสองชั้นนะครับ พร้อมโลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะครับ สวยงามแวววาวเป็นประกายนะครับ โลโก้ Highlander ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ให้ความสวยงามกลมกลืนนะครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ อิสระปีกนกสองชั้นนะครับ พร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สนะครับ เป็นระบบกันสะเทือนหน้านะครับ ตรงนี้ ล้ออลลอยก็จะเป็นซีรีส์ยางนะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ยางก็จะเป็นของ Bridgestone นะครับ ล้ออลลอยก็จะเป็นสีเทานะครับ เนี่ย ยางอะไหล่นะครับ ก็จะเป็นล้อเหล็กนะครับ ขนาดยางเดียวกันเลยนะครับ บันไดข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวสีเงินนะครับ ออกแบบให้ขึ้นลงง่ายนะครับ มือเปิดประตูแบบโครเมียมนะครับสวยงามแวววาวนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะเป็น แบบ แหนบเหนือเพลานะครับ แตกต่างจากรุ่นเกรดล่างนะครับจะเป็นแหนบใต้เพลานะครับ อ่า เชสซีก็จะเป็น Isuzu Dynamic Drive Platform นะครับ ก็จะเป็น ช่วงล่างแบบ อ่าช่วงล่างแบบ ที่ว่า เครื่องเครื่องทำงานร่วมกับเครื่องยนต์นะครับ เชสซีนะครับ ให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งนะครับเพื่อดุลยภาพ การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ก็ต้องพูดช้าๆหน่อย <laughs> อาจจะอธิบายไม่ตรงนะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่ซีเรียสกับการทำงานมากนะครับเหลือเวลาอีกแค่เดือนเดียวในการเตรียมตัวนะครับขออภัยในที่นี้จริงๆนะครับ ไฟเบรกนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับให้ความสว่างเด่นชัด ในเวลา กลางวันและกลางคืนเลยนะครับ กระบะท้ายก็ออกแบบขึ้นรูปมานะครับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นจุสัมภาระได้มากขึ้นนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Dual Sonic แอล อี ดี นะครับให้ความสว่างเด่นชัดทั้งเวลากลางวันกลางคืนนะครับ โลโก้ Isuzu D-Max นะครับสีโครเมียมนะครับ ก็สวยงามนะครับ กันชนท้ายนะครับก็เป็นแบบ Integrate Bumper นะครับก็เป็นแบบ Built-in นะครับก็ลดแรงปะทะของลมได้นะครับ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ โลโก้ Z นะครับบ่งบอกว่าเป็นรุ่น Z เนาะ แล้วก็อักษร ดี ดี ไอ นะครับบ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นั่นเองนะครับสำหรับเครื่องยนต์นี้นะครับมีให้เลือกเพียงเครื่องยนต์เดียวก็คือ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ มือเปิดฝาท้ายนะครับเป็นแบบโครเมียมพร้อมกล้องมองหลังนะครับแสดงผลผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับที่บริเวณคอนโซลหน้าเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วนะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับ แล้วก็ออกแบบ จุดยึดเข็มขัดนิรภัยใหม่นะครับ ก็ ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ เบาะนั่งนะครับ ทั้งตอนหลังและตอนหน้าเป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีเทานะครับ แล้วก็จะมี ที่เท้าแขนมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับที่วางแขน แล้วก็จะมีช่องสำหรับวาง ขวดน้ำตรงนี้ด้วยนะครับสองจุด พร้อมจุดยึด ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก ไอโซฟิกนะครับ ก็สองจุดนะครับ การตกแต่งนะครับบริเวณแผงข้างประตูสี gun metallic นะครับพร้อมมือเปิดประตูสีเงินซาตินนะครับ แล้วก็จะมีบุนุ่ม soft touch มาให้บริเวณแผงข้างประตูเดินด้วยด้ายสีเทานะครับ แล้วก็จะมีที่เท้าแขนบริเวณนี้มาให้นะครับ พร้อมกรอบสวิตช์ กระจกหน้าต่างไฟฟ้าสีดำเงา piano black นะครับ แล้วก็จะมีลำโพงให้ทั้งหมด แปดตำแหน่งนะครับ ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่จุดนะครับแล้วก็จะมีช่องวางขวดน้ำขนาดเล็ก นะครับ อีกสองจุด นะครับ นี่ก็มีช่องแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ เวลาผู้โดยสารนั่งหลังก็จะไม่ต้องร้อนนะครับ พร้อม ยู เอส บี Charger นะครับขนาด ห้า โวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับช่วยในการชาร์จแบตเต็มเร็วขึ้นนะครับ มือจับช่วยในการขึ้นรถนะครับแปดตำแหน่งนะครับแล้วก็จะมี roof speaker ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามีลำโพงแปดตำแหน่งนะครับ บริเวณคอนโซลหน้าบุนุ่ม soft touch นะครับเดินด้วยด้ายสีเทานะครับเนี่ย แล้วก็จะมีช่องสำหรับเก็บของบริเวณนี้ด้วยนะครับ สำหรับเก็บโทรศัพท์หรือเก็บกระเป๋าสตางค์ได้นะครับปลอดภัยมากขึ้นเวลาเราจอดรถไว้นะครับ ถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเก็บของนะครับ ด้านล่างก็มีเหมือนกันนะครับ ช่องแอร์นะครับก็ตกแต่งตรงนี้นะครับด้วยโครเมียมนะครับ เนี่ย พร้อม High Efficiency Air Filter นะครับสามารถดักฝุ่นขนาดเล็กได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับ มาตรวัดเรืองแสงนะครับเป็นแบบ Super Vision พร้อมหน้าจอสัมผัส ก็ไม่ใช่ครับพร้อมหน้าจอ Smart เอ็ม ไอ ดี ขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับจอสีแบบ ที เอฟ ที นะครับ Thin Thin Film Transistor Technology นะครับ ที เอฟ ที คำเต็มของมันนะครับ พวงมาลัยก็สามารถปรับได้สี่ระดับนะครับ แล้วก็ดึงเข้าดึงออกได้นะครับเป็นแบบ Twist and Telescopic นะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวนะเอาพวงมาลัยก่อน สำหรับพวงมาลัยนะครับระยะที่ปลอดภัยก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับ ปรับนะครับปรับ สวิตช์ ปรับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับสำหรับที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบ Integrate Wiper Blade นะครับก็เป็นแบบ Built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจกนะครับ อ่า อันนี้จะต้องปรับสวิตช์นะครับเพื่อในการยกขึ้นเท่านั้นนะครับ ไม่เหมือนกับรุ่น แอล ดี เอ นะครับที่เป็นแบบ ยกขึ้นได้ทันทีนะครับ สองหน้าทั้งฝั่งผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้นะครับ ไฟส่องแผนที่สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเก็บแว่นตาให้ด้วยนะครับ และจะมี ไฟในเก๋งด้วยนะครับพร้อมระบบหน่วงเวลานะครับ บริเวณคอนโซลกลางก็ออกแบบให้เปิดใช้งานสะดวกขึ้นนะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับเชื่อมต่อได้ทันทีสำหรับ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศนะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับ เลือกลมเข้าลมออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับ ไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับ เมื่อเราเปิดไว้ประมาณสิบนาทีนะครับเปิดค้างไว้เขาก็จะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดระบบทำความเย็นนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเลือกตำแหน่งลมเข้าลมออกนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ และก็จะมีช่อง ยู เอส บี มาให้นะครับ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ พร้อมช่อง สามจุดห้า มิลนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เกียร์เดินหน้าก็เป็นเกียร์หกสปีดนะครับ พร้อมวงแหวน reverse ring ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังได้ง่ายขึ้นนะครับ พร้อมเกียร์โอเวอร์ไดรฟ์สองตำแหน่งที่เกียร์ห้าและเกียร์หก นะครับเพิ่มความประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ฐานเกียร์ตกแต่งด้วยสีดำเงา Piano Black นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์สำหรับควบคุม ระบบความเร็วระบบล็อกความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ Hill Descent Control นะครับ เอส ดี ซี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับ ควบคุมเครื่องเสียงนะครับควบคุม หน้าจอนะครับ สามารถรับสายสั่งการ Siri แล้วก็วางสายได้เลยนะครับ โลโก้ Isuzu นะครับสีโครเมียมนะครับ สวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ Cruise Control มาให้นะครับในรุ่น Z นะครับรุ่น แอล ดี เอ ยังไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับตั้งค่าหน้าจอ Smart เอ็ม ไอ ดี นะครับ การไฟเลี้ยวแบบ Smart Touch นะครับก็ออกแบบให้ใช้งานง่ายนะครับ ถัดมาก็จะเป็นคิ้วตกแต่งบริเวณพวงมาลัยสีโครเมียมนะครับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับ วางขวดน้ำขนาดเล็กบริเวณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปรับระดับไฟหน้านะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดระบบ อี เอส ซี นะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับ ไม่ใช่สวิตช์ครับก็จะเป็นช่องสำหรับเก็บ ของขนาดเล็กได้นะครับ อ่าระบบมัน motion unlock ทำงานยังไงครับ ก็เวลาเราล็อกประตูแล้วนะครับ แล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับเดี๋ยวจะจำลองสถานการณ์ให้ดูนะครับ เมื่อเราต้องการปลดล็อกประตูก็ให้ทำอย่างนี้เลยนะครับก็สามารถปลดล็อกได้แล้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับปรับไฟหน้านะครับ ขุมพลังรุ่นนี้ก็มีให้เลือกเพียงเครื่องยนต์เดียวนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับระบบความปลอดภัยก็จะมีดังนี้นะครับระบบควบคุมความเร็ว อัตโนมัตินะครับ Cruise Control นะครับ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส นะครับระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี นะครับระบบเสริมแรงเบรก บี เอ Brake Assist นะครับระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก บี โอ เอส นะครับระบบควบคุมความเร็ว นะครับขณะออกตัวบนทางลาดชัน เอส เอส เอ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอส ดี ซี นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว ที ซี เอส ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ อี เอส ซี นะครับ สัญญาณการขโมยนะครับ ระบบปลดล็อกประตูรถแบบ One Motion Unlock นะครับ สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ อี เอส เอส เข็มขัดนิรภัยยึดสามจุดแบบ อี แอล อาร์ พร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ นะครับ ประมาณนี้ครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าแบบ เอส อาร์ เอส สองจุดนะครับ อ่าโอเค ก็ถ้ารุ่นนี้ถูกใจเพื่อนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับพี่โนบิตะมีคิวไปถ่ายรีวิวเจ้าตัว Mazda อยู่นะครับ Mazda วี จี ห้าสิบ ซึ่งเป็นพันธมิตรร่วมกันนะครับกับ Isuzu เดี๋ยวจะขอตัวไปถ่ายแล้วนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ